สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับ แหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนักนะครับ ซื้อขาย รถบรรทุกมือสองนะครับ จ่ายเงินสดให้ราคาสูงนะครับ เดี๋ยววันนี้รีวิว หก ล้อตู้ สิบ บาน HINO VICTOR สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ เอฟ จี แปด เจ นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี หกสอง นะครับ เก็บงานใหม่หมด ตู้สเปคนะครับ กว้าง สองสี่ห้า ยาว เจ็ดเมตรห้า สูง สองเมตรหก นะครับ ยามาพร้อมยางใหม่ หก เส้นนะครับ ภายในนะครับ ใหม่ๆ รถพร้อมใช้นะครับ สดได้ผ่อนได้นะครับ จัดไฟแนนซ์พร้อมฝากประกอบการได้นะครับ ตู้ภายในนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวทิ้งให้บนหน้าจอนะครับ สังเกตดีๆ มีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับอยากชมรถนะครับ เข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วกดนำทางมาได้นะครับ รถพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ต้องการใช้รถบรรทุกนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ต้องการ สิบ ล้อ หก ล้อ สี่ ล้อ หรือเครื่องจักรกลหนักนะครับ หรือรถเครนนะครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวแจ้งเบอร์โทรสักนิดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า นะครับ สอบถามได้ทุกช่องทางนะครับ